ราคาสินค้าที่ขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจนะครับทำให้ภาครัฐมีมาตรการเข้ามาดูแลเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนนะครับส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อหลุดกรอบในบางช่วงนะครับ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาบริหารนโยบายการเงินการคลังนะครับเพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้ออยู่ในกรอบเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจไทยครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยจุดหนึ่งสี่ นะครับเมื่อเทียบกับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสามหก ลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับและลดลงครั้งแรกในรอบ สิบสาม เดือนผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนคเปิดเผยนะครับว่าปัจจัยหลักมาจากการลดลงของราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานอาทิน้ำมันเบนซินและค่ากระแสไฟฟ้าครับตามสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกและมาตรการช่วยเหลือการลดค่าครองชีพของภาครัฐครับขณะที่แนวโน้มอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะอยู่ในระดับใกล้เคียงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองครับปัจจัยมาจากราคาน้ำมันดิบดูไบในตลาดโลกต่ำกว่าปีก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญและภาครัฐยังมีมาตรการช่วยเหลือการลดค่าครองชีพอย่างต่อเนื่องแต่ยืนยันยังไม่ยังไม่เข้าสู่ภาวะเงินฝืดครับ
อยากให้ไปดูที่ Core ซี พี ไอ นิดหนึ่งนะครับ ว่า Core ซี พี ไอ เราเนี่ยเดือนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นั่นหมายถึงเมื่อเราตัดในกลุ่มพลังงาน ซึ่งอันนี้อยู่ในตะกร้าเงินเฟ้อเดือนนี้ สัดส่วนอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ อย่างแล้วครับ เพราะว่าน้ำหนักอยู่ที่พลังงาน แล้วก็อาหารสด นะครับ กลุ่มอาหารสดก็จะมีเนื้อสุกร ที่ราคายังสูงขึ้น เราน่าจะปรับก็จะขอดูเดือนหน้าสักนิดหนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะลดลง เป็นเดือนที่สองติดต่อกันนะครับ เมื่อข้อมูลมีความชัดเจน ก็คิดว่า คาดการเงินเฟ้อน่าจะมีการปรับลดลงนะครับ
นายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยอมรับนะครับว่าจากรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ส่งหนังสือเปิดผนึกถึงกระทรวงการคลังชี้แจงอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ในระดับต่ำกว่ากรอบเป้าหมายที่ร้อยละหนึ่งถึงสามนะครับสะท้อนรายการสินค้าและบริการรวมถึงราคาพลังงานไม่ได้แพงขึ้นนะครับแต่ตนก็อยากจะเห็นอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในกรอบเป้าหมายซึ่งอาจจะต้องมีการปรับขึ้นราคาสินค้าบางรายการหรือไม่เพื่อทำให้เกิดการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่เชื่อว่าจะทำให้มีความเหมาะสมเพื่อป้องกันภาวะเงินฝืดในอนาคตครับ เขาคุย
สินค้าเพิ่มขึ้นนิดหน่อยไหมเราควรอยากเห็นนะและอยากเห็นเงินเฟ้อตามตามมาตรฐาน เพราะว่าจะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะฮะหมายถึงว่าบริษัทต่างๆเนี่ยค่าใช้จ่ายแต่ละปีเนี่ยเขาต้องมีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะค่าจ้างแรงงานค่าน้ำค่าไฟค่าต่างๆเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่ถ้าขึ้นราคาสินค้าไม่ได้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาระดับหนึ่งของเศรษฐกิจของประเทศ เราก็จะสู่ภาวะเงินเฟ้อได้ถ้าเกิดเรายังมีเงินเงินเฟ้อที่ต่ำขนาดนี้นะก็หวังว่า ทางแบงก์ชาติจะสามารถทำให้เงินเงินเฟ้อ เหมือนกับว่าตามตามที่เป้าหมายที่ต้องการได้
ขณะที่ผู้บริโภคบางส่วนสะท้อนปัญหาราคาสินค้าบางรายการปรับตัวแพงขึ้นนะครับสวนทางกับปัจจัยกำลังซื้อที่ยังมีเท่าเดิมนะครับซึ่งไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในภาพรวมส่งผลให้ต้องระมัดระวังการจับจ่ายครับแม้ราคาสินค้าบางรายการจะถูกควบคุมโดยกระทรวงพาณิชย์แต่ก็จะเลือกซื้อเฉพาะสินค้าเท่าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตเท่านั้นครับ
ทุกวันทุกวันเนี่ย
อืมอืม
อืม มันจะไม่ไม่ฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อน
อืม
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 ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแพงหมด
อืม ปัจจัยมันเกิดจาก
น่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ดีอะไรแล้วคนมันก็ค่า ลูกคงลูกค้าก็ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวเนี้ยเพราะเขาก็ save เหมือนกัน
อืม
อืม บางคนก็ไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นเขาก็ไม่ซื้อ ก็ซื้อเฉพาะไอ้ที่จำเป็น
อืม อย่างหมูอย่างไข่อย่างเงี้ยปัจจุบันแพง
ของ อ่า
เรามีความคิดเห็นกับมุมมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ฮะ อยากให้รัฐบาลนะช่วยปรับไอ้ ลดลงให้มันให้พวก รากหญ้ามันมันมันพอพอใช้ได้ใช่อย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้ครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้ปรับลดประมาณการเงินเฟ้อของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากประมาณการเดิมที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยอัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มชะลอลงสู่ระดับต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สองถึงสี่ ของปีนี้นะครับผลกระทบส่วนหนึ่งมาจากการปรับขึ้นภาษีของสหรัฐส่งผลให้กำลังซื้อภายในประเทศชะลอลงตามทิศทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับกระทบต่อเนื่องไปยังภาคการผลิตและการจ้างงานในประเทศให้ชะลอตัวลงรวมไปถึงมาตรการรัฐบาลที่ปรับลดราคาพลังงานในประเทศเพิ่มเติมเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพครับคุณพึ่งนภาคุณจิรชตาครับเงินเฟ้อทั่วไปที่ไม่อยู่ในกรอบเป้าหมายนะครับหากสูงเกินไปก็จะเสี่ยงทำให้เงินเฟ้อหากต่ำเกินไปก็จะอาจทำให้เกิดภาวะเงินฝืดนะครับซึ่งไม่ส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงต้องมีการบริหารนโยบายการเงินการคลังให้มีความเสถียรภาพนะครับหรืออาจจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เงินเฟ้อกลับมาอยู่ในกรอบเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพระบบเศรษฐกิจให้มีความเสถียรภาพมากที่สุดครับ